ห้าโมง ห้าโมงของวันนี้วัน
วันนี้วันที่แปด
วันนี้วันที่แปด ไปเลย
เลย
ไปเลย เออ เมื่อกี้รถไฟไปวงเวียนใหญ่ รถไฟไปวงเวียนใหญ่แล้วไม้ค้าง
มันลงมานาน ลงมานานมันว่าเลยรถ อะไรจ๊ะ
แท็กซี่มองว่าเนี่ย
เก้าบาท
แล้วไม่เข้าใจนะพอมีคนโบกแล้วคานขึ้นบนทางรถไฟแบบเอื่อยๆ ไม่ยอมเว้ย ยังไม่ยอมจบเว้ย
เฮ้ยลงมาอีก
เห็นว่าเอากะแล้วกูเห็นแล้วมันจังหวะเมื่อกี้มันจังหวะสองอ่ะ บอกถามเวลาคานขึ้นรถทางรถไฟเอื่อยๆไง
เดี๋ยวขึ้นมาเนี่ย
มาเลย มันไม่มีรถด้วยเหรอ
ไม่มี
ไม่หรอกทางนู้นเขาจะใกล้กว่าไงถ้าเขาโบก
ไม่มีรถมา แต่วันนี้เราเสียเวลานะ
แต่รถมันเพิ่งไปเวียนใหญ่ไหมเหรอ
เออ
โอกาสที่มันจะมามันเป็นไปไม่ได้
มีลูกแก๊ปขายปะ ไม่มี
ไม่มี ให้ไปดูแกงให้ด้วยเดือดยัง <laughs> วันนี้วันศุกร์ที่แปดสิงหา เมื่อกี้บอกแล้วไงห้าโมง ห้าโมงเย็น ไม่พอคุยกับเขาว่า เอ๊ะรถไฟวิ่งช้า เขาบอกไม่เกี่ยวมันนับล้อ
นับล้อ
เออเขาใช้คำว่านับล้อ
มาเลย ดู
ไปเลย
มาไงเนี่ย
แม่
ไอ้เขาเข้าบ้านเมื่อกี้ ทำหนมเหรอ
เต็มจอเลยนะ
มาบังคลิปเรา
ขอขอเต็มจอหน่อยเสียแม่งทุกวัน
ไม่ต้องเสียงดัง มันเข้าคลิปอยู่แล้ว
เอาเปล่า
รถไฟไม่มีนะเดินข้ามไม่ได้เลย
รถไฟไม่มีไปเลยจ้า ก็ก็ก็ที่มันลงมามันก็ไม่ขึ้น
ใช่ ไม่ขึ้นเลย เสีย
เสีย
เสีย เสียค่ะ
ช้างเหรอ เงียบมันต้องตกไปขายไปเมือง โอ้ทั้งพี่ทั้งน้อง
ลูกแกเนี่ยแหละ
เอารถไฟเที่ยวสอง ไอ้ตอนรถไฟเที่ยวสองมันมากี่โมงวะ
เที่ยวสองหมายความว่าไง
ตอนตีห้า
เอ่อ เที่ยวไปไหน
ไปมหาชัย
ไปมหาชัยก็คือเที่ยวที่สองเที่ยวกลับมันตีห้า สามสิบห้าประมาณนั้น
ห้าสามห้าถ้าไม่เสียเวลาถ้าไม่ตกราง
ถ้าไม่ใช่ถ้าไม่ถ้าไม่อะไรทั้งนั้น
ถ้าไม่ตกรางถ้าไม่โอนเอง
ประมาณประมาณสามสิบห้าถึงสี่สิบใช่ไหมเที่ยวที่สองมันตีห้า
ถึงมหาชัยก็นู่นแหละ รวมๆเจ็ดโมง
สามสิบ
สี่ห้าสาม
สามห้า
ดีจัดดีมาก
เออที่ว่าเที่ยวกลับ
ส่งเยอะด้วย
ไปได้ป่ะน่ะ
นั่นเขาจอดงั้นน่าจะไปได้เลย
ได้ไงไอ้เปล่า ไอ้เปล่า อ่ะ
ให้เขาก่อน
เฮ้ย เราก็ไปหาไหนเนี่ยอ่ะ
ดันไปเลย
ไปกับตะเกียก็ได้เนี่ยอ่ะ ได้ เราจะได้ซื้อยาก่อน
ไม่มาก็ดันข้ามไปเลย ดันให้เขาถอยไปเลย ให้เขาถอยไปเลย ฝั่งนี้เขาจะไปแล้วให้เขาถอย ก้อนโบกให้มาก็ไม่มา